ขาดครับ ผมให้พ่อแม่ตลอด ผมให้พ่อแม่ตลอด ผมจะบอกอย่างนี้ว่า สิ่งที่ผมทำในตอนเนี้ย ผมให้คนอื่นมาเยอะ ผมสร้างอนาคตมาเยอะ แต่ผมยังไม่ได้สร้างความสุขให้ตัวเองเลย ทุกคนเข้าใจคำนี้ใช่ไหม ซึ่งโดยการที่ผมซื้ออะไรมาเป็นของผมเนี่ย เท่ากับว่า ผมต้องคิดก่อนที่จะซื้อแล้วว่า สิ่งที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ให้กับตัวผมไหม ก่อนผมจะตัดสินใจซื้ออะไรไม่ใช่ผมซื้อสุรุ่ยสุร่าย ไม่ใช่ผมซื้อสุรุ่ยสุร่าย คือก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้ออะไรเนี่ย หนึ่งเลยคือโอเค มันอาจจะเป็นบางอย่างที่มันสุรุ่ยสุร่ายแต่สุดท้ายแล้ว มันจะดีในวันหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันไม่ลำบากตัวเองจนเกินไป เช่น วันนี้เรามีกำลังซื้อ เราก็ซื้อ แต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากได้เกินมาเป็นแบบ เราไม่มีตังค์แล้วแต่เราอยากได้ แต่ก็ไปเอามาจนได้ อะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ควร ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างคือที่ผมกำลังคิดในตอนนี้คือ ผมสร้างบ้านอยู่ ผมดาวน์รถอยู่ผ่อนรถอยู่ มันเป็นความสุข มันก็เป็นความสุขปนกับความทุกข์ทำไมความสุขของผมก็คืออะไร ผมมีรถผมดีใจ แต่รถผมยังผ่อนไม่หมด มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ในใจที่เราจะต้องมีภาระหน้าที่ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งคือสิ่งที่ผมบอกว่า เนี่ยมันเส้นพวกเนี้ยของส่วนตัวผมที่ว่าซื้ออะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นความสุขที่ผมมอบให้กับตัวเอง มันเป็นความสุขที่เล็กๆน้อยๆก็คือคล้ายๆกับว่าเราให้คนอื่นมาเยอะแล้ว เราให้บางทีเราให้พ่อให้แม่มา เราให้คนอื่นมา เราให้คนที่ด้อยกว่าเรา แต่วันเรายังไม่ได้ตอบแทนให้ตัวเองเลย ผมพูดจริงๆนะ บางทีผมไปร้องเพลงงานละงานผมไปร้องเนี่ย ผมได้หลักหมื่นก็จริง ผมไปร้องเพลงมาผมรับวงมาผมได้หลักหมื่นก็จริง แต่หลักหมื่นผมก็ต้องมาคิดค่าใช้จ่ายส่วนตัวของผม โดยการที่ผมต้องมาหารค่ารถค่าใช้จ่ายภายในของผม ค่าไฟค่าบ้าน ทุกๆอย่างค่าที่ผมจะต้องผ่อน เหลืออยู่ที่ตัวประมาณ 4-5 พันเอง ผมก็เลยไม่ได้คิดมากไม่ได้ซีเรียสตราบใดที่ และผมก็ยอมรับว่าในช่วงที่ประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมยอมรับตรงๆว่าผมเหนื่อยจริงๆ เพราะว่าผมโดนบล็อกไป3 เดือนใช่ไหมโดนบล็อกไป3 เดือน ผมไม่มีรายได้เข้าเลยใน3 เดือนนั้น แต่ผมก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเดือนละ 40,000 ถึง 50,000 ต่อเดือน จนผมกลับมาในช่วงนี้ผมเริ่มมีงานเข้ามา เพราะว่าเฟซผมปลดบล็อกหลายๆอย่าง แต่ว่าในส่วนนี้มันก็ล้วนมาจากทุกคนด้วย เพราะว่าทุกคนที่เข้ามากดไลค์หน้าเฟซผม มันก็เป็นหนึ่งลูกค้าของผม ผมนับทุกคนเป็นหนึ่งกำลังใจที่ support ผม ไม่ใช่ว่าเป็นลูกค้าอย่างนั้น คือมันก็เป็นลูกค้า ถามว่าเป็นลูกค้าไหมใช่ เพราะว่าเวลาผมโพสต์อะไรหน้าเฟซเนี่ย ทุกคนก็ต้องเห็น